ติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมมาสารถิสัทธา เทวมนุสสา นังพุทโธ ภะคะวา ติ องค์ใด พระสัมพุทธ
เร็วๆหน่อยนะ
สุวิสุทธสันดาน
แคทออกเสียง
ตัดมูลกะเล มาน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบา
เร็วเร็วกว่านี้หน่อย
นคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สัว คนทากำจร
แค่ออกเสียงเยอะๆหน่อย
องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาลาโอ คากันดาร
เร็วกว่านี้หน่อย
ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข
รอจังหวะด้วย
กระเสมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศ
อันพ้นโศกวิโยคภัยนะ
ก วิโยภั
ตรงนี้ไปฝึกกันเลยจำไว้นี่
ย พร้อมเด่นจะพิทาจา สุจารา วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง
สามนาทีแล้วโอ้โห
กำจัด น้ำใจ ยา สันดานบาปแห่งชา ยหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบา บำเพ็ญบุญ ข้าขอ พระนดน้อม ศีลเก้าบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร
กราบ
กราบ
ลบ พร้อมๆกันเองพร้อมๆกัน ก็พาหงเลย
พาหู